แมท ภีรนีย์หายไปไหนทำชาวเน็ตสงสัย ไร้เงาร่วมเฟรมครอบครัวแฟนหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ผ่านเรื่องราวมาเยอะพอสมควร อย่างนางเอกสาว แมท ภีรนีย์หวานใจของสงกรานต์ เตชะณรงค์ซึ่งก่อนหน้านี้จากทริปสุดชิลที่ญี่ปุ่นได้สัมผัสอากาศหนาวแบบเลขตัวเดียว แต่บอกเลยว่าทริปนี้ของแมทเฉิดฉายกับ costume ที่หรูหราเบาๆไม่เยอะแยะ แต่สวยปังเต็มเฟรมมามากๆเรียกว่าน้อยแต่มากของจริงก่อนหน้านี้สาวแมทกลับบ้านเกิดที่ประเทศนอร์เวย์ถือเป็นการพักผ่อนชาร์จแบตไปในตัวอีกด้วย ล่าสุดหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวรวมตัวสี่พี่น้องตระกูลเตชะณรงค์ในวันเกิดของคุณแม่ภัทรา เตชะณรงค์ทำเอาชาวเน็ตนั้นสงสัยว่าสาวแมทนั้นหายไปไหน อาทิคุณแมทไม่ไปงานวันเกิดหรอคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้ คุณแม่คุณสงกรานต์สุขภาพแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้คุณแมทหายไปไหนคะ ไม่ค่อยเห็นรูปเลยค่ะ คิดถึงน้องแม่ทอ พี่ปีใหม่ เป็นต้น